สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับวิชาประวัติศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ วันนี้พบกับคุณครูผกามรินทร์ตามกระโทกในเรื่อง ลักษณะของบุคคลสำคัญค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนบุคคลสำคัญของเรากันก่อนนะคะ ท่านแรกก็คือสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ในรัชกาลที่เก้านะคะ ท่านที่สองก็คือท้าวสุรนารีนะคะ หรือว่า คนส่วนใหญ่จะชอบเรียกท่านว่าย่าโมนั่นเองค่ะ และท่านสุดท้ายของเราก็คือสืบนาคะเสถียรนะคะ ผู้ซึ่ง คอยดูแลอนุรักษ์ป่าไม้และพันธุ์สัตว์นะคะ ไม่ให้สูญพันธุ์นั่นเองนะคะ ก็มาถึงเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือลักษณะของบุคคลสำคัญนะคะ จะมีอะไรบ้างไปติดตามเลยค่ะ ลักษณะของบุคคลสำคัญข้อที่หนึ่งนะคะ ก็คือเป็นผู้เสียสละประโยชน์ส่วนตน เพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะคะ อย่างเช่นในภาพนะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่ามีคนเยอะแยะมากมายเลย เขากำลังช่วยกันเก็บขยะใช่ไหมคะ ในบริเวณชายหาดนะคะ ซึ่ง เป็นพื้นที่ชายหาดที่เป็นส่วนของส่วนรวมนะคะ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยก็อยากจะเห็นความสะอาดของชายหาดนะคะ แล้วก็ไม่เป็น มลภาวะหรือว่ามลพิษต่อ แม่น้ำนะคะ ต่อทะเลนะคะ ที่จะสร้างความเดือดร้อนให้กับพวกสัตว์น้ำนะคะ พวกเขาก็เลย มารวมตัวกันเพื่อที่จะสร้างประโยชน์ให้กับ ทะเลนะคะ แบบนี้ ลักษณะของบุคคลสำคัญข้อที่สองก็คือนำความรู้ความสามารถมาใช้พัฒนาท้องถิ่นนะคะ อย่างเช่นในภาพนะคะ เขาก็กำลังประชุมกันอยู่นะคะ ก็เป็นหมู่บ้านแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งเขากำลังปรึกษากันนะคะ เกี่ยวกับว่าเราจะทำ อะไรดีเพื่อที่จะพัฒนาหมู่บ้านของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นการใช้ความรู้ความสามารถมาใช้พัฒนาท้องถิ่นนั่นเองนะคะ ลักษณะของบุคคลสำคัญข้อที่สามนะคะ ก็คือมีความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ เหมือนอย่างที่ ในภาพนะคะก็มีผู้ชายนะคะคนหนึ่งนะคะเขาทำกระเป๋าสตางค์ตกนะคะแล้วทีนี้เด็กที่เดินตามหลังเขามาเป็นคนเก็บได้นะคะเด็กก็เลยแจ้งเขานะคะแล้วเขาก็ได้กระเป๋าสตางค์คืนแบบนี้นะคะก็ เด็กคนนี้นะคะเด็กผู้ชายคนที่เก็บกระเป๋าสตางค์ได้นี้ก็เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริตนะคะไม่ได้อยากได้กระเป๋าเงินของ ผู้ชายคนนี้นะคะก็เอาคืนไปนะคะอันนี้ก็เป็นพลเมืองที่ดีนะคะ ลักษณะของบุคคลสำคัญข้อที่สี่นะคะก็คือทำประโยชน์แก่สังคมโดยไม่หวังผลตอบแทนนะคะดังในภาพนะคะก็มี เด็กสองคนนะคะที่กำลัง จูงมือคุณยายเนี่ยข้ามถนนนะคะคนหนึ่งก็จูงมือคุณยายข้ามถนนอีกคนหนึ่งก็ช่วยถือของนะคะซึ่งเป็นการทำประโยชน์แก่สังคมยังไงก็คือว่า เขาไม่ได้รู้จักกันอ่านี่แบบเราไปทำประโยชน์ให้คนอื่นแบบนี้เป็นการทำประโยชน์ให้แก่สังคมนะคะ แล้วก็ไม่ได้หวังผลตอบแทนก็คือไม่ใช่ว่าพอข้ามถนนเสร็จแล้วเด็กสองคนนี้จะขอของตอบแทนจากคุณยายนะคะก็ไม่ใช่ค่ะก็คือเขาก็ทำเขาก็อยากทำนะคะก็ เป็นการทำประโยชน์แก่สังคมที่ไม่ได้หวังหวังผลอะไรเลยนะคะแบบนี้ มาดูลักษณะของบุคคลอีกสองข้อนะคะนั่นก็คือมีฐานะมั่นคงและมีชื่อเสียงกับ มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ สองอย่างนี้นะคะไม่ใช่ลักษณะของบุคคลสำคัญนะคะบุคคลสำคัญไม่จำเป็นต้องมีฐานะมั่นคงหรือว่าเป็นคนมีชื่อเสียงนะคะ เพียงแต่เป็นคนธรรมดาทั่วๆไปที่เป็นคนที่อยากทำอะไรเพื่อสังคมก็พอนะคะไม่ต้องมีรูปร่างหน้าตาดีด้วยนะคะใครก็ทำประโยชน์เพื่อสังคมได้นะคะ แบบนี้ก็คือ ลักษณะของบุคคลสำคัญนะคะก็มีอยู่สี่ข้อนั่นเองนะคะ มาถึงตรงนี้นะคะครูก็จะขอยกตัวอย่างบุคคลสำคัญนะคะ ซึ่งเดี๋ยวจะให้นักเรียนนะคะยกตัวอย่างบุคคลสำคัญที่นักเรียนภาคภูมิใจ นะคะลงไปในแบบฝึกหัดวิชาประวัติศาสตร์ในท้ายบทเรียนนะคะซึ่งเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูก่อนว่า ใครที่เป็นบุคคลสำคัญที่ ครูภาคภูมิใจนะคะไปดูกันเลยค่ะ สำหรับบุคคลสำคัญที่ครูภาคภูมิใจนะคะนะคะก็คือพ่อขุนรามคำแหงมหาราชค่ะซึ่งเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ของชาติไทยนะคะตั้งแต่สมัยสุโขทัยเลยนะคะ ท่านทำประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติอย่างไรนะคะท่านก็คือผู้ที่ประดิษฐ์ตัวอักษรไทยนะคะ ซึ่งทำให้คนไทยมีภาษาเป็นของตัวเองจนถึงปัจจุบันนี้นะคะซึ่งมีต้นแบบเนี่ยจากท่านได้เป็นผู้คิดค้นขึ้นมานะคะ แล้วครูจะนำแบบอย่างจากท่านมาใช้ประโยชน์ทำเพื่อส่วนรวมอย่างไรนะคะ ครูก็จะนำแบบอย่างจากท่านนะคะ มาใช้คิดค้นเหมือนกันนะคะ วิธีการสอนที่จะทำให้นักเรียนเรียนหนังสือได้อย่างเข้าใจค่ะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ครูก็ฝากการบ้านไว้หนึ่งหน้านะคะ นั่นก็คือหน้าที่ ยี่สิบห้า นะคะ อยู่ในแบบฝึกหัดวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ มีทั้งหมดสองข้อนะคะ โดยข้อสามนะคะ ให้นักเรียนทำเครื่องหมายถูกนะคะ ในลักษณะของบุคคลสำคัญนะคะ และทำเครื่องหมายกากบาทในลักษณะที่ไม่ใช่ลักษณะของบุคคลสำคัญนะคะ ส่วนข้อสี่นะคะ ข้อนี้นะคะสำคัญเลยนั่นก็คือให้นักเรียนยกตัวอย่างบุคคลสำคัญในท้องถิ่นของนักเรียน ที่นักเรียนภาคภูมิใจมาหนึ่งคนนะคะ แล้วก็บอกว่าบุคคลสำคัญนั้นเขาคือใครนะคะ จะเป็นใครก็ได้นะคะ เอาใกล้ๆตัวนักเรียนก็ได้นะคะ อย่างเช่นพ่อแม่ของนักเรียนก็ได้นะคะ ก็เป็นบุคคลสำคัญของนักเรียนได้เช่นกัน หรือว่าจะเป็นตายายนะคะ หรือว่าลุงข้างบ้านนะคะ หรือว่าลุงวินมอเตอร์ไซค์ที่นักเรียนรู้จักได้หมดเลยนะคะ ทุกคนเป็นบุคคลสำคัญได้ทั้งนั้นนะคะ แต่ก็ต้องบอกด้วยว่าเขาคนนั้นที่นักเรียนเลือกมาทำประโยชน์อะไรให้แก่ท้องถิ่นนะคะ อย่างเช่น พ่อแม่ของเราก็อาจจะเป็นพลเมืองดีของประเทศนะคะ หรือว่าคุณลุงวินมอเตอร์ไซค์นะคะ ก็ขับรถตามกฎจราจรอะไรแบบนี้นะคะ และนักเรียนนะคะ ก็ต้องบอกให้ได้ด้วยว่านักเรียนจะนำแบบอย่างของบุคคลสำคัญที่นักเรียนยกมานั้นมาปฏิบัติตนอย่างไรนะคะ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์ต่อไปนะคะ การบ้านก็มีสองข้อนะคะ เท่านี้นะคะ ก็ครูก็จะรอตรวจนักเรียนนะคะ ก็นักเรียนก็ถ่ายรูปส่งมาได้ใน ไลน์นะคะ ไลน์ห้องเรียนนะคะ แล้วครูก็จะตรวจตรงนั้นนะคะ วันนี้ขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ